ไม่ค่อยเห็นพี่ฝ้ายอยู่กับพี่พันธุ์เลย บ้า เอาจริงปะ
โอ้โหตัวติดกันยิ่งกว่าอะไร มันอยู่ด้วยกันบ่อยค่ะสองคนเนี้ยแค่แค่ไม่ค่อยได้ไลฟ์ด้วยกันเฉยแหละแค่คนอื่นไม่ค่อยเห็น
วันไหนก็มีแค่เธอ และเป็นรักจากใจเสมอ
นี่คิดว่าพันธุ์ว่าน่าจะได้เพราะว่าเขามีความเซ็กซี่อยู่ในตัวอืม
ต้องเป็นฝ้ายแน่ๆเลยที่ได้หมวก เอ็ม วี พี
กับเธอเรื่อย
ทีมสวอนถ้าพร้อมแล้ว เชิญเลือกเลยครับ
และวันนี้ เอ็ม วี พี เหลือคนเดียวครับ ขอมอบให้น้องฝ้ายครับ
น้องฝ้ายได้เป็น เอ็ม วี พี ครับ
เปลี่ยนไป แต่ขอให้เธอได้เข้าใจ จิตใจฉันไม่คิดจะเปลี่ยนไป ขอให้มั่นใจ คนคนนี้ เกิดมาเพื่อจะรักเธอ เกิดมาเพื่อเป็นของเธอ
บอกไงฮะ ยังไงฮะ หมวกผมสวยไหมคะทุกคน
คนคนนี้
พันหน้าคล้ายกันเลยเยอะมีแต่คนบอกว่าหน้าคล้ายกัน
อยู่ด้วยกันบ่อยมั้งหน้าคล้ายกัน
ขอเป็นลูกก็ได้อะ
เกี่ยงว่ะ
ก็คือรูปนี้เนี่ยที่ชอบเพราะว่าเราอะเออพันถ่ายให้
ไปแล้วฉันมาทำอะไรเดียวเดียว
ก็เป็นเรื่องของเราสองคน อย่าไปสนไปฟังเหตุผล ไม่ว่าคนไหนจะพูดยังไง แค่ขอให้เรารักกัน เธอมีฉันอยู่กันเรื่อยไป ไม่ว่าพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร ก็จะรักแต่เธอเท่านั้น สิ่งใดพันหมุนวนเปลี่ยนไป แต่ขอให้เธอได้เข้าใจ จิตใจฉันไม่คิดจะเปลี่ยนไป ขอให้มั่นใจ คนคนนี้ เกิดมาเพื่อจะรักเธอ เกิดมาเพื่อเป็นของเธอ นั่นคือสิ่งที่ฟ้านั้นตั้งใจ คนคนนี้ ไม่ว่าอีกนานเท่าไร จะมีแต่เธอเรื่อยไป ตราบวันนี้จนถึงวันสุดท้าย ฉันสัญญา
เธอชอบไอติมวานิลา
เฮ้ยพันอยากไปอ่อนให้นะโอ๊ยผมอยากให้คุณน่ะ
คนคนนี้ เกิดมาเพื่อจะรักเธอ เกิดมาเพื่อเป็นของเธอ นั่นคือสิ่งที่ฟ้านั้นตั้งใจ คนคนนี้ ไม่ว่าอีกนานเท่าไร จะมีแต่เธอ